ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหน่วยแพทย์อาสาโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกให้บริการตรวจสุขภาพ พร้อมเชิญกระเป๋ายาพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงเรียนบ้านห้วยกบ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหน่วยแพทย์อาสาโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นแก่ราษฎร เพื่อสนองพระปณิธาน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการดูแลสุขภาพของราษฎรในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารให้ได้รับบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึง พร้อมเชิญกระเป๋ายาพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรด้วยโดยมีราษฎรเข้าบริการรับการตรวจสุขภาพ สี่ร้อยสี่ คน กลุ่มโรคที่พบมากที่สุดได้แก่โรคจักษุ โรคกล้ามเนื้อ กระดูกและข้อ โรคระบบทางเดินหายใจ โรคระบบทางเดินอาหาร และโรคระบบประสาทตามลำดับ ต่อจากนั้นได้ลงพื้นที่พร้อมเชิญกระเป๋ายาพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงที่พักอาศัยอยู่จำนวน สาม คน